เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอมัญจาคีรี ได้จัดการศึกษาดูงาน กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 3 โครงการศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คน ที่สวนผักสลัดนายกออินทรีย์ 100% ของนายสมเชษฐ์ วิจิตรพิเชียรกุล ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดเค้า อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สวนของนายกอเน้นการปลูกผักสลัดหลากหลายชนิดแบบปลอดภัยเพื่อจำหน่าย เช่น เรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก และยังมีผักพื้นบ้านทั่วไป เช่น ผักชี คะน้า ต้นหอม และพริก ซึ่งสวนผักสลัดนายกอจะทำโรงเรือนขนาด 20 คูณ 30 เมตร หลังคามุงด้วยพลาสติกใสชนิดพิเศษกันความร้อน เพื่อพรางแสงแดดและลดการกระแทกของน้ำฝน ซึ่งอาจทำให้ผลผลิตเสียหายได้ ส่วนขั้นตอนการผลิต ทางสวนจะผลิตผักปลอดภัย โดยไม่ใช้สารเคมี เน้นการใช้ปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพที่ทางสวนทำขึ้นเอง ขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูก ทางสวนจะเน้นการปรับปรุงโครงสร้างดินให้เหมาะสมและเป็นธรรมชาติที่สุด โดยใช้ดินร่วน ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอก แกลบดำอย่างละ 1 ส่วน ผสมเข้าด้วยกันก่อนเริ่มปลูกพืช ขั้นตอนการเลือกเมล็ดพันธุ์ จะเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่คลุกสารเคมี จากนั้นนำมาแช่น้ำอุ่น 15 นาทีเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความงอกของเมล็ด และการจัดการด้านการตลาด ทางสวนใช้วิธีจำหน่ายตรงถึงมือผู้บริโภค ทั้งจำหน่ายเองแถวตลาดใกล้บ้าน และจำหน่ายช่องทางออนไลน์ เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่ได้ไปศึกษาดูงานการปลูกผักปลอดภัยตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ เตรียมแปลง การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพ รวมถึงเทคนิคต่างๆ อีกมากมาย โดยเกษตรกรให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มีการซักถามข้อสงสัยหลายประเด็น และเจ้าของสวนได้ตอบข้อสงสัยทุกอย่าง แถมให้เกร็ดความรู้เพิ่มเติม ซึ่งเป็นสิ่งที่เกษตรกรสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแปลงหรือพื้นที่ของตนเองต่อไปได้
มันร้อนมากเลย เอาไข่ไก่ไปใส่ได้เลยครับผม สุกแน่นอน ความร้อนตัวเนี้ยมันจะฆ่าเม็ดหญ้า ฆ่าเชื้อราที่อยู่ใน ไม่ว่ามันจะมาจากมูลสัตว์อะไรก็แล้วแต่ ความร้อนมันจะฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง พอฆ่าเสร็จปุ๊บ พอมันหายเย็นปุ๊บ เอาไปใช้ได้ครับ ใส่ได้ไม่มีใส่ได้มาก ไม่มีคำว่าเปลืองสมมติว่าเราจะปลูกในถุงในกระถาง1 ต่อ 1เลยครับ1 ต่อ 1ก็คือดินหนึ่งส่วนดินอะไรก็ได้ร้ายๆแบบแย่ๆ1 ต่อ 1เลย ถ้าดินเริ่มดีขึ้นแล้วปลูกสองครั้งแรกเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็ใส่น้อยลงน้อยลง มันจะดีว่าอินทรีย์มันจะดีตรงที่ว่าต่อไปมันจะใส่น้อยลงน้อยลง มันไม่เหมือนปุ๋ยเคมี ที่ทุกปีต้องใส่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะประมาณนี้หมักก็เอาสูตรเนาะ
หมักไว้กี่วัน
ถ้าเป็นกระสอบนะครับ หมักน้อยใช้เวลาน้อย ก็จะอยู่ประมาณ 15 วันกระสอบต้องเป็นกระสอบแบบ ไม่เคลือบ เพราะอะไรเพราะว่าเวลามันเกิดความร้อนเนี่ยมันจะเป็นไออยู่ข้างใน ถ้ามันเป็นแบบเคลือบปุ๊บ มันจะแฉะเกินสมมติว่าทำให้พอดีแล้วความชื้นพอดี มันไม่มีที่ระบาย
สุดท้ายนี้หากสนใจผักสลัด สามารถติดต่อได้ที่ Facebook สวนผักสลัดนายกอ อินทรีย์ 100% นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ